โอเคขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะครับที่ผมไซโคนแล้วก็ปาราเฟลแล้วก็เคียวยะคุงนั่นเองครับก็อยู่ในเกมของ Minecraft นะครับก็อย่าลืมเลยทุกคนอย่าลืมกดกระทืบไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์อย่าลืมกดไลค์ด้วยกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปในคลิปหน้าด้วยละกันนะครับนะใครอยากให้ลงคลิปไว้อย่าลืมกดไลค์ด้วยกันนะครับทุกคนนะโอเคก็วันนี้เราจะมาทำอะไรกันวันนี้เราก็จะมาแข่งเอาชีวิตรอดกันนะทุกคนก็คือว่าการเอาชีวิตรอดในวันนี้คือว่าถ้าเราเปิดประตูอารมณ์เหมือนประตูโดเรมอนเลยครับทุกคนถ้าเราเปิดกดประตูหนึ่งครั้งนะครับเราจะไปที่ไหนก็ได้นะครับทุกคนมันจะสุ่มพื้นที่เองนะครับถ้าเล่นอย่างนั้นอ่ะมันง่ายไปนะครับเลยเรามีภารกิจที่ทุกคนทำก็คือว่าทุกคนเห็นในมือเราไหมฮะจะมีหนังสือใช่ไหมทุกคนพอเราเปิดหนังสือปุ๊บมันจะมีภารกิจต่างๆนะครับเช่นหาสมุด5เล่มเตียงนอน1เตียงลูกธนู5ดอกดอกไม้สีแดงสีเหลืองประมาณนี้ทุกคนครับก็คือว่าใครหาทั้งหมด10อย่างนี้ได้ก่อนคนแรกนะครับถือว่าเป็นคนชนะนั่นเองนะครับทุกคนนะโอเคไหมทุกคนพร้อมไหมฮะ
ไป let's go เย้
โอเคครับ
เดี๋ยวทำไมแกะเมื่อกี้มันเดินถอยหลังวะน่าคลิปเองนะฮะมาครับทุกคนถ้าพร้อมแล้วนะครับสามารถหาได้เลยครับผมเริ่มได้เลยฮะ
เราต้องกำจัดคู่ต่อสู้โดยการฆ่าเราจะฆ่าคู่ต่อสู้กัน
ไม่ได้เดี๋ยวมันมีบ้างรู้สึกว่ามันจะมีเฮ้ยฟักทองหนึ่งชิ้นเฮ้ยฟักทอง
ชนะ
มันในคือในเนี้ย
เก็บคุณปาเก็บ หมดเก็บหมด
มันมีฟักทองด้วยทุกคนนะมีฟักทองด้วยอย่าไม่โล
<laughs>
โอเคภารกิจเราผ่านแล้วหนึ่งอันนะครับทุกคนเดี๋ยวผม
ต่อไป
เฮ้ยดอกไม้สีเหลืองดอกไม้สีเหลือง
ต้องติ๊กไว้ถ้าถือหนึ่งอันก็ผ่านทุกคนบวกไว้ผ่านแล้วหนึ่งอันนะครับทุกคนผ่านแล้วหนึ่งอัน
ผ่าน
ต่อไป ลูกธนูรู้สึกว่ามันต้องมีไก่โอเคผมเจอไก่แล้วทุกคนผมเจอไก่แล้วผมเจอไก่แล้วผมเจอไก่แล้ว
อยู่ไหนกันน่ะ
เอาให้หมดเลยก็จะผู้ต่อสู้อย่าให้เขาชนะทุกคนครับ
ไก่อ่ะ
โอเคทุกคนครับผมคิดว่านะตรงนี้ผมว่าน่าจะเล่นยากโอเคผมทำการ teleport เลยทุกคนครับดู teleport ครับทุกคน
เฮ้ย
ปึ๊บนี่
ดอกไม้สีแดงและสีเหลืองโอเคได้สีเหลืองแล้วเหลือสีแดง
ทุกคนครับนี่ ประตู เฮ้ยผมเจอแล้วผมเจอแล้วฮ่า
เหลือสีแดงผมเหลือสีแดงผมเหลือสีแดง
ฮ่าผมเจอสีแดงด้วยแหละผมบอกเลย
อ่ะฉันใช้ประตูละเจอกัน
ใช่
ไว้สีแดงแล้ว
ผมใช้ประตูแล้วเมื่อกี้ทุกคนมันมีรู้สึกว่ามีหิมะด้วยทุกคนครับเราจะไปหา biome หิมะกันทุกคนครับด้วยกัน teleport ไปชึบเฮ้ยเจอแกะรู้สึกว่าแกะเราอันนี้
เฮ้ยดอกไม้สีแดงเจอดอกไม้สีแดงแล้วอู้
มันมีเตียงนอนด้วยทุกคนเราต้องใช้เตียงนอนทุกคนครับใช้เตียงนอนใช่ต้องฆ่าแกะด้วยทุกคนครับเราต้อง
เฮ้ยอย่าฆ่าเจ้าแก่
อันนี้คือการหาเอาชีวิตรอดผมว่ามันน่าจะง่ายมากเลยทุกคนครับผมบอกเลยโคตรมันนะในการชีวิตรอดด้วยกันเฮ้ยผมเจอ
นี่ผ่านอีกหนึ่ง
biome หิมะแล้วเดี๋ยวจะบอกเฮ้ยได้ไงหิมะเดี๋ยวไม่มี
เฮ้ยไวโคตร
ฟังข้าวสามบล็อกฟังข้าวสามบล็อก
หิมะนี่หว่า เราเจอแล้วมั้งเราโอเคเราทำที่อย่างก่อนทุกคนครับเราต้องไปตัดไม้ก่อนเพื่อที่เราทำเตียงนอนนะทุกคนเตียงนอนเตียงนอน
เฮ้ยผมได้เตียงนอนผมได้เตียงนอนแล้ว
เอ้ยโกงได้ไงไวกลางอ่ะทุกคนดิโอเคเราทำการตัดต้นไม้นะครับทุกคนตัดต้นไม้ก่อนเลยอย่างแรกเพื่อที่เราทำการเอาทำเตียงนอนทุกคนครับต้องทำเตียงนอนก่อนเลยนะฮะหมดเลยการเอาชีวิตรอดอย่างนี้มันมากๆเลยทุกคนครับแข่งกันนะครับก็ใคร
นอนละ
Let's go
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ด้วยกันนะครับเฮ้ยเดี๋ยวคนแก่ผมมันคนละสีกันอะผมต้องหาสีขาวก่อน
อ่ะ
ฉันได้แล้วแหละ
ไม่นะเดี๋ยวถ้าผมเดี๋ยวทุกคนครับผมมีสูตรนะจริงอะถ้าผมเจอคนนะผมจะเอาประตูเนี่ยไปใส่เขานะให้เขาแบบไปอีกที่หนึ่งอะลงอีกที่หนึ่งอะไรเงี้ย
ฮ่า เฮ้ย
เฮ้ยทำไมพี่แซม
น่าสนใจ
มันคือแผนมันไม่ได้เหลี่ยมมันคือแผนยังไงล่ะโอเควันนี้เตียงนอนผมเช็คก่อน
เหลี่ยม
สมุด5เล่ม
เดี๋ยวครับผิดเชบ
ขามุย
เฮ้ยยาข้ามุยโอเคเดี๋ยวผมได้เตียงนอนแล้วทุกคนครับผมเช็คก่อนเตียงนอนโอเคเราได้อะไรมาฟักทองหนึ่งชิ้นครบตะบองเพชรหิมะ5ลูกฟางข้าวเราจะได้เตียงนอนมาแล้วเตียงนอนอยู่ข้างไหนนี่เตียงนอนเต็กเช็คก่อนได้2อย่างแล้วต่อไปเราต้องหาเป็นลูกธนูต่อไปเราต้องหาลูกธนูทุกคนครับลูกธนูด้วยการจัดการ
ฮ่า เฮ้ยไม่ ไป
ผมต้องหา gravel ก่อนใช่หา gravel ก่อนเดี๋ยว
ผมหา
เราทำหนังสือด้วยผมต้องฆ่าวัวก่อนฆ่าวัวเอาหนังมาต้องฆ่าวัวหนังเรื่อง
เอาหนังเรื่องอะไรเอาหนังเรื่องอะไร
Minecraft ไม่ใช่
ทำไมครับเดี๋ยว
เรื่องหนังเอามานี่ไอ้วัวเอาหนังสือเอาหนังมาโอเคเดี๋ยวเรา
เฮ้ยผมเจอแพนด้า
เจอแพนด้าเดี๋ยวมาคุณบ้านคุณนะแพนด้า
ใช่
sugar cane ตอนนี้ไม่มีเลยอ่ะโอเค warp ชึบ
ไหนอ่ะ
ไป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 
ผม warp ไปไหนเนี่ยทุกคนฮึบ warp ก่อน
เฮ้เจอ snow แล้ว
warp ต่อมาเอ้ยนี่ไง sugar cane เฮ้ยทุกคนการ
กูจะสนุกอ่ะ
warp มันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย warp มาทีผมเจอ sugar cane เลยอ่ะทุกคน
เฮ้ยคุณแซมแบ่งผมด้วย
เอ้ยเอาเดี๋ยวเราลงมือไหม
ถ้ามันขุด snow ไม่
โอ้น่าสนใจ
หยอกเลยหยอกเลยหยอกเลย
ได้อ่ะ
ต้องใช้นี่ไงต้องใช้ไอ้ shovel
ครับ
หมูนี่ไม่มีอะไรใช่ไหมยังไงผมเจอบล็อก snow ทุกคนครับมันถ้าเรา teleport มันจะเฮ้ยโห teleport แล้วมันไปใกล้กว่าเดิมอีกอ่ะโคตรดีเลยอ่ะทุกคนดีมากดีมากดีมาก
ทำไมผมเห็นใกล้เลยทำไมผม teleport ไปไกลขึ้นวะ
<laughs> ฉันจะไปใกล้ขึ้นยังไงล่ะแต่ผมไม่เจอบล็อก snow เลยอ่ะ teleport ต่อเอาชิบหายแล้วโผล่ไหนนะโอ้ไม่เป็นไรครับข้างหน้ามีบล็อกอันนี้ครับทุกคนข้างหน้าเหมือน
ไอ้แกขี้โกง
เดี๋ยวเราต้องติ๊ก
มันมี sugar cane เอออยู่ที่ถูกนะฮะข้างหน้าบล็อก
ถูกก่อน
sugar cane แล้วก็ sugar cane ด้วยครับทุกคนเอาชีวิตรอดฮะเดี๋ยวทุกคนคิดว่าพวกเรา 3คนนะครับเคียวยะ
เฮ้ย เฮ้ยผมเจอหมู่บ้านผมเจอหมู่
เฮ้ยโกงโกงโอเคเดี๋ยวคุณต้องหาของชนะก่อนนะถ้าผมเจอว่านก่อนแล้วผมว่าถ้าผมเจอว่านที่หลังแต่ผมเจอของคุณก่อนผมก็ชนะนะครับทุกคน
เฮ้ยเอามีคนมาเอาเดี๋ยว NPC มาเปิดประตูแล้วมาผม
อ้าวใช่เหรอ
ใช่
ใช่เหรอ
เหลี่ยมอ่ะ
เฮ้ย
โคตรเหลี่ยมอ่ะ
ยะโอเคยะของมากครับที่หลังถ้าผมเจอว่าใน NPC ผมจะระวังนะฮะก็ทุกคนคิดว่าใครชนะอย่าลืมคอมเมนต์นะครับระหว่างพี่แซมพี่คิวยะแล้วก็พี่ปานะครับทุกคนใครคิดว่าใครชนะอย่าลืมคอมเมนต์นะครับทุกคนโอเค
แม่งเออ
เอานั่นมาผมต้องการลูกธนูทุกคนครับต้องเอานั่นก่อนอ่ะไอ้ไฟไอ้ flint ต้องเอา flint ก่อน flint ไม่ได้ drop ใช่ต้องการ
อ๋อ
flint มากเอา flint มาเอ้ยได้แล้วหนึ่งอัน
โอ้ยยากจัง
ได้ flint แล้วนี่ใช้ flint เสร็จแล้วทุกคนครับทำง่ายเลยเดี๋ยวรู้สึกว่า
เอ้าหมู่บ้าน NPC หายเลย
ไม้ผมจะไม่พอโอเคฮะคุณโดนเหลี่ยมเหรอ
แม่งเอ้ยแม่งไทยทำลายประตูทั้งหมด
<laughs> ผมบอกเลยนะง่ายเลยทุกคนครับถ้าเราเปิดประตูนะครับแล้วใครอยู่ใกล้สุดอะคนนั้นจะเป็นการโดน teleport ไปนะครับทุกคน
แล้ววิธีเอา gravel ออกมาทำยังไงหรอพี่แซม
มันเหมือนประตู gravel เหรอเราต้องเอาไปหา gravel ไงในแถวน้ำก็ได้แล้วขุดไปเรื่อยๆเลย gravel จนกว่าจะได้ flint อะมันมีโอกาส drop
อ๋อ
มันสุ่ม drop มันสุ่ม drop ได้นี่มากล่องข้าวเสร็จแล้วก็ทำการเดี๋ยว
อ๋อโอเค
stick ผมทำไม่ได้อะถ้าผมทำ stick ไม่ได้โอเคทำ stick ได้แล้วเมื่อกี้เซิร์ฟ lag โอเคแล้วมัน
โอ้
ใช่แล้วเขาก็ต้องหาด้วย
นี่มาชึบ ชึบชึบนี่ได้แล้วธนูกี่ดอกนะธนู5ดอกชิบหายแล้วไม่พอเอา gravel ก่อน
จะปอกให้หิมะ5
ชึบ
ลูก
ทำ
เฮ้ยได้แล้วหนึ่งอันโอ้โหดวงเขาดีดวงดีมากทุกคนครับโอเคประมาณนี้ชึบชึบนี่แข่งชีวิตรอดโอเคลูกธนูครบครับทุกคนติ๊กก่อนเลย
เฮ้
ติ๊กก่อนสมุด5เล่มยังไม่พอครับทุกคนลูกธนู5ดอกเคติ๊ก
ย โอ้เมื่อกี้ไวบีทีผมเจอแล้วหายไปเลย
สมุดผมได้กี่อันแล้วผมน่าจะมีแค่ไม่กี่อันทุกคนครับต้องฆ่าวัวเพิ่มต้องฆ่าวัวเพิ่ม
ไม่ฉันต้องหากาเอ้ยฉันต้องหา
ฉันต้องฆ่าวัวเพิ่ม
จะต้องเป็นผู้
ปีน
ชึบ
ชนะ
ไม่ฉันต้องหาที่เป็นผู้ชนะแต่ผมว่ายากสุดน่าจะเป็นหมู่บ้าน NPC นะผมต้อง teleport ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอหมู่บ้าน NPC ทุกคน
เมื่อกี้เจอแล้วอ่ะ
เชื่อตายซะเราต้องใช้ฟางข้าวฟางด้วยฟางข้าวนี่หายากอยู่นะจริงเลย
หาไม่เจอ
sugar cane เหรอ
ทำไมหาไม่เจอนะ
sugar cane มันไม่มีแถวน้ำเลยอ่ะโอเคข้าวมุ้ยฟึบ
เฮ้ย
ขามุ้ย
เฮ้ยโผล่หิมะทุกคนนะโผล่หิมะมีหิมะไหม
ไอ้ทีเดียวผมเลย
มันไม่มีหิมะเลยอ่ะไม่เจอ biome อ่ะโอเคผมมาครับทุกคนเจอไหมฮะยังไม่เจอเลยครับทุกคนครับ teleport เรื่อยๆฮะชึบโผล่ไหนเนี่ยชิบหายแล้วผม
ขอโอกาส drop หน่อย
โผล่ไหนเนี่ยเดี๋ยวรู้สึกไกลกว่าเดิมอีกไหมเนี่ย
โอกาส drop หน่อย
ใช
5 ลูกเหร่อผมได้ที่ม้าลูกแล้ว
เราต้องการหิมะแค่แบ่งบ้างดิ
ได้เลยผมเก็บเพื่อ
เดี๋ยวผมที่ก่อนผมมีอะไรบ้างครับผมมีเตียงนอนเดี๋ยว sugar cane อ่ะผมลองครับสมุดดูนะได้เท่าไหร่แล้วหนังสือนะครับหนังสือผมคิดว่าน่าจะไม่พอทุกคนหนังสือตรงนี้ผมได้มา ตอนนี้ผมได้มา2เล่มเองอ่ะไม่นะ
3
หนังสือใช้ไม่พอเคยขอหนังสือหน่อยเดี๋ยวแบ่งกันเร็ว
หนังสือฉันก็ไม่มีอุ้ยเจรามะได้ไหม
เฮ้ยลามาไม่ได้
เฮ้ยครบแล้ว
ปาได้แก่แล้วปาได้แก่แล้วดอกไม้สีแดงสีเหลืองพี่ได้แล้วพี่ต้องการหิมะ
ได้แล้ว
ได้แล้วเหมือนกันหิมะผมมี10 ลูก
ผมว่าผมไม่ teleport แล้วผมวิ่งหาเลยกันหิมะผมว่าเฮ้ยผมเจอแล้วโอ้หิมะอยู่บนภูเขาทุกคนครับถ้าผม teleport มันจะไป warp บนภูเขาเปล่าวะผมกลัวว่ะผมกลัว warp ไปที่อื่นอ่ะไม่ warp แล้วกันทุกคน
ระวัง กูระวังว้าไปเจอหมูไอพีซีแล้วพี่ไอพีซีประตูหนีกูนะ
โทษทีนะครับผมก็จะลองแบบผมไม่ใช่คุณ
ระวังนะ
เออ
นะเฮียนะ
ต่อ
แม่
เฮ้ยผมอย
ไปนี้ต้องไปหา
อ้อย
ากไปข้างหน้าขึ้นยังไงไวๆยังไงทุกคนลองที่ลอง
โอ้ sugar cane ทำไมหาไม่เจอเลยอ่ะ
ผมว่าผมไม่ลอง teleport ผมไม่เอาผมไม่ลอง teleport ดีกว่าทุกคนนะถ้าผมลองกดประตูนะประตูโดเรมอนนะทุกคนผมว่าผม warp ไปที่อื่นแน่เลยอ่ะผมกลัว
คุณอยู่ไหนคุณแซมผมจะเปิดประตูใกล้ๆคุณ
ตรงนี้แหละ ไม่อย่ามายุ่งกับผมเดี๋ยวไม่รู้
อ่า
เฮ้ยเจอน้องวัวแล้ว
ผมจะขึ้นไปข้างบนทุกคนครับเรามีที่ขุดเขาไม่ได้ให้มาเนี่ยหรือที่ขุดผมทิ้งไปวะที่ขุดไม่ได้ให้มาใช่ไหมใช่ที่ขุดไม่ได้ให้มาแน่เลยอ่ะไม่เป็นไรเราต้องทำ
เนี่ย
shovel ทุกคนครับ shovel โอเคทำที่ shovel เรียบร้อยเราจะขุดหิมะกันทุกคนครับโอ้ใครเขาสรรหาตั้งภารกิจเนี่ยโหยากเหลือเกินเอาผมนี่หว่า
โอ้โหแต่ละที่ครับ
ลืมไปโอเคได้หิมะแล้วหิมะ5ลูกหิมะกี่ลูก5ลูกใช่ไหม
วัวอยู่ไหน
ฮัลโหลครับผม
โอเคหิมะผมผ่านแล้วครับทุกคนติ๊กเลยฮะหิมะอย่างหิมะ5ลูกผ่านครับทุกคนต่อไปตะบองเพชร5อันครับต้องหาว่าตะบองเพชร
ตอนนี้ทำหนังสือ
ดอกไม้สีแดงผ่านสมุด5เล่มหรือสมุดเฮ้ยผมเหลื
sugar cane
อทั้งหมด4ภารกิจผมผ่านแล้วเนี่ยโอเค
เฮ้ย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 
โอเค
ชัวร์เคน
คุณปาเราต้องร่วมมือกันแล้ว
เอ้ยโกง
โอเค
warp เลยแล้วกัน warp เลย warp หาเลย warp หาเลยแล้วกันผมว่าผมต้อง
เอาหัวไปอยู่ที่ถ้ำ
warp หาผมต้อง warp หาชึบชึบโอ้โหว่าอยู่ไหนวะเนี่ยรู้สึกว่าทำไมรู้สึกว่า warp ไป warp มา warp อยู่ที่เดิมเฮ้ยโอ้
นั่นสิ
biome ไหนเนี่ยผมอยู่ biome dark oak ทุกคนนะตอนนี้ map ไม่ค่อยโหลดนะครับเพราะว่าเราต่างคนต่าง
เฮ้ยเรา sniper พี่แซมเดี๋ยวปะ
warp กัน อย่าเฮ้ยพี่เจอ sugar cane แล้วอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ไม่เจอเลย
เฮ้ยขโมย
ฮะ ให้ sugar cane ขโมยอะไรล่ะเราอยู่คนละที่กันเลยนะโอเค sugar cane มาทุกคนครับ
ทุกคนอยู่ไหน
ไม่บอกอย่าไปอยู่กับฉัน
กำลังหา sugar cane เลยอ่ะ sugar cane
sugar cane ต้องใช้เยอะมากทุกคนในการทำหนังสือนะฮะครับไปเป็นหนังสือวัวโอเคได้นิดนึงแล้วใกล้เสร็จแล้ว warp ไปต่อครับ
ไม่ sugar cane อีกแล้ว
ขึ้นภูเขาอีกแล้วเหรอขอร้องเลยฉันขอไปขึ้นภูเขาได้ไหมฉันขอละนะฉันขอ teleport ไปที่อื่นได้ไหมที่ไม่ใช่ภูเขาตอนนี้ผมเหมือน
เซิร์ฟนิ่ง
warp มาโอเคผม warp ไหนมาก็รู้ทุกคนครับโอเคเราต้องวางประตูครับเพื่อที่เราจะ warp ต่อไปชึบโอ้โหอยู่บนภูเขาเฉยเลยไปต่ออยู่ไหนวะเนี่ย
หาไม่เจอเลย
เดี๋ยวเฮ้ย sugar cane โอ้
โอ๊ย
warp มาโคตรคุ้มเลยทุกคนครับ warp มาเจอ sugar cane
เออ
เซิร์ฟอาจจะ lag นิดนึงนะความจริงไม่ได้เซิร์ฟ
โอ้ย sugar cane เยอะด้วยนะเนี่ย
lag นะครับเกมมันจะ
แต่
lag เพราะว่าพวกเราสามคน warp พร้อมกันเข้าใจปะแล้วมันทำให้เซิร์ฟมันหน่วงเฮ้ยเกมหนังสือครบแล้วครับทุกคนติ๊กเลยฮะติ๊กผ่านครับหนังสือ5เล่มต่อไปผมเหลือตะบองเพชรนะครับตะบองเพชรผมได้
ก็
warp ไปหาทะเลทรายจะเจอ biome แต่หิมะเนี่ยโอเค
คุณปาเราต้องร่วมมือกันละผมว่า
ไม่นะไม่นะอย่ามายุ่งกับฉันฉันต้องหาทะเลทรายก่อนผม warp ไปเรื่อยๆเลยกันทุกคน warp ไปเรื่อยๆเลยฮะ warp ไป
สมุดทำไงเนี่ย
ผม warp อยู่ไหนในถ้ำมันเนี่ยเฮ้ยผมเจอลามะอ้าวเจอเคียวยะบอกว่าเฮ้ยไม่คงไม่ใช่หรอกมั้ง
สมุดอะ
ไม่แน่ใจ
สมุดปลาต้องใช้ sugar cane เนี่ยแล้วทำเป็นกระดาษแล้วก็กระดาษ3อันวางแล้วก็ใช้หนังวัว1อันตะบองเพชรผมหาทะเลทรายไม่เจอทุกคน warp ไปเรื่อยเจอทะเลทรายแล้วกันนะผมว่า
ฮ่าแกไม่เจอเททรายอย่างนั้นเหรอ
ฮ่าทำไมแกเจอแล้วอ่ะ
ข้าก็ไม่เจอ
สมุดกี่เล่มนะ5 เล่มเหรอ
ห้าเล่มครับห้าเล่มห้าเล่มใช่
อ๋อ
เอ้ยผมไม่เจอเลยอ่ะไม่ได้ต้องใช้บล็อกหนึ่งบล็อกแล้วก็วางชุบมาไปหน่อยเฮ้ยเฮ้ย biome อย่างงี้ผมเจอ biome ไปนี่สวรรค์หน้าสวรรค์ส่วนใหญ่ติดทะเลทรายทุกคน
อืมคุณก็คิดไปเอง
โอเคเราจะไม่ warp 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 นี่ผมเจอสวรรค์หน้าจริงด้วยเฮ้ยเจอหมู่บ้าน NPC เจอฟางข้าว
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวหมู่บ้านซี NPC อย่าเปิดประตูนะขอร้องเลย
อะไรเนี่ย
คุณวาร์ปแน่คุณโดนแน่
เฮ้ยมาเปิดประตูมาเปิดประตู
ไป
เกือบไปแล้ว เจอฟางข้าวแล้วฟางข้าวยัน
ขอ ให้หมู่บ้านชาวบ้านเปิดประตู
ฟางข้าว3 บล็อก
ขอให้ชาวบ้าน
ฟางเฮ้ยผม
เปิดประตูชาวบ้านเปิดประตู
เฮ้ยมันต้องมันมีระฆังด้วยนี่ใช่ไหมโอ้เจอระฆังโอ้เจอระฆัง
ชาวบ้านเปิดประตูชาวบ้านเปิดประตูชาวบ้านเปิดประตู
อย่าอย่า
ก็ได้เปิดประตู
เฮ้ยผมก็ฟุกเลยทุกคนครับคลิปนี้ perfect มากบอกเลยโอเคครับทุกคนเราต้องใช้กันระฆังนี่ครับมันมีระฆังหมู่บ้าน NPC โอเคข้าว3บล็อกเรียบร้อยระฆังติ๊กไปเลยระฆังผมว่าผมได้ชัวร์แน่นอนระฆังผมได้แล้วระฆังระฆังระฆังเพราะว่าหมู่บ้าน NPC เวอร์ชันนี้มันทุกบ้านจะมีระฆังนะทุกคนเฮ้ยแล้วผมเจอทะเลทรายข้างหน้าจะผ่านแล้วจะผ่านแล้ว
เอ้ยคุณ ว่า โอเค
จะผ่านแล้ว
โอเค
อ้าวอ้าว
เหมือน เราจะแพ้แล้วคุณป่า
เฮ้ยใครได้ปิดฝนได้ปิดฝนได้จุ๊บบุ้ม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  โอเคครับทุกคนตะบองเพชรจะหมดเท่าไหร่ฮะตะบองเพชร
ไม่ว่างนะแป๊บนึงนะกำลังว่ายน้ำอยู่
ตะบองเพชรจะหมด5ชิ้นนะครับได้เลยฮ่าฮ่าพวกคุณแพ้ฉันสินะ
ไม่
โอ้ไม่นะฉันแพ้เหรอเนี่ย
นี่โอเค
เราแพ้แล้วเลย
ได้แล้วฮะได้ตะบองเพชรแล้วโอเคเหลืออีก3อันนะครับทุกคนอีก2อันน่าจะชนะแล้วครับ
ทำไม หมู่บ้านผมมาเมื่อกี้
ผมได้ระฆังด้วยครับได้บ้าน NPC ด้วยนะได้ทุกอย่างครบเลยนะ
โหดร้ายเหลือเกิน
โอเคตะบองเพชรเอามาเรียบร้อย
อย่าให้ฉันเจอตัวที่เปิดประตูนะจะฆ่าไปทั้งหมู่บ้านเลย
ตัวที่เปิดประตูสุสานเขานะฮะมาได้แล้วทุกคนโอเคครบแล้วครับตะบองเพชรครบเมื่อซีเจอแล้วตะบองเพชรเจอแล้วโอเคเสร็จแล้วทุกคนวางมือครับเสร็จแล้วครับ
ไวแหละ โอเค โอ้
โอเคทุกคน TP มาเลยครับทุกคน
พอดีเลยได้สมุด 5อันพอดี
ฮ่าก็ชนะก็ไม่ต้องบอกเป็นใครนะทุกคนทุกคนดูนี่ครับมาเช็คได้เลยปาเปิดสมุดนะปาลองเช็คในกล่องเช็คลองเช็คในกล่องนะปาพูดอะไรในกล่องมีอะไรบ้างในสมุดมีอะไรบ้างอันแรกเลย
ในสมุดนะ มีสมุด5เล่มหมามีแล้ว
เดี๋ยวไอ้เขียมาทำไม โอเคแล้วกันต่อ
เตียงนอน1เตียงมีแล้ว
พร้อม
ลูกธนู5ดอกมีแล้ว
โอเค5ดอก
ดอกไม้สีแดงและสีเหลืองมีแล้ว
โอเค
ฟักทอง1ชิ้นมีแล้ว
ไม่ใช่อันนี้หมายถึงของพี่หมายถึงของพี่อันนี้ไปที่ปาให้พูดนะเพราะพี่เป็นคนชนะคนแรกไงเอาพี่พอโอเค
อ้าว
ดอกไม้สีเหลืองสีแดงแม่ปาเปิดหนังสือแล้วอ่านให้พี่ฟังหน่อยมีอะไรบ้างอันนี้มีสมุด
มีดอกไม้สีเหลืองฟักทอง1ชิ้น
สีแดง ไม่ได้ว่าทอง1ชิ้นเรียบร้อย
กระบองเพชร5ชิ้น
เรียบร้อยแล้วอีก
หิมะ5ลูก
หิมะ5ลูกพร้อม
ฟางข้าว3บล็อก
3บล็อกพร้อม
ระฆังหมู่บ้าน NPC
ราคาหมู่บ้านพร้อม
และก็เจอหมู่บ้าน NPC
ราคาหมู่บ้าน NPC ได้จากการเจอหมู่บ้าน NPC เพราะว่าผมชนะนะครับทุกคนทุกอย่างพร้อมในกล่องหมดเลยนะครับโอ้โหไหน
โอ้
แกวะไปซะ
เอ้ยอย่า ว่าจะต้องมา
ใช่
เรื่องแค่เดี๋ยวแค่พูดดิแค่ได้อะไรบ้างในกล่องในหนังสือได้อะไรบ้างครับ
ผมได้ฟักทอง
แต่ฟักทอง
ดอกไม้ได้ดอกไม้สองสี
สองสี
เตียง
เตียงสี่ละ
แล้วก็ไอเนี่ยไอหิมะ
ห้าอันเหรอ
ใช่แค่นั้นแหละ
ห้านะครับพี่บาได้กี่ชิ้นครับพี่บานับเลยได้กันพี่บาขอเคว่าได้5อันนะครับ
quest เหรอทั้งหมดใช่ไหม
ใช่คุยด้วยกัน
1 2 3 4 5 6 6
มา
แต่ว่าผมที่1นะครับพี่ปาที่2คือที่3นะครับทุกคนเย้นะครับ
อย่ามายุ่งกับฉันอีกไปแล้ว
ก็แล้วทุกคนนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่องไซโคนปาราฟาเอลแล้วก็เคียร์คุณด้วยเพื่อนกันในการตามคลิปต่อไปด้วยกันนะครับก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนี้ก็ไปคลิปหน้าบ๊ายบายอ้าวเคียร์คุณ warp อยู่แถวนี้ดีกว่าเดี๋ยวบาเรา warp โชว์หน่อยบาเรา warp โชว์หน่อยบาเราตัว warp โชว์หน่อย
ลงไปแล้วอ่ะไปแล้วนะ
อ้าว ฮึบอ้าวพี่ warp แทนฮึบ
อ่ะ
warp ไปแล้วทุกคนประมาณนี้ทุกคนครับโอเคเฮ้ยเดี๋ยวผมอยากลองอย่างหนึ่งก่อนปิดคลิปหน้าผมอยากลองไป
ไปแล้ว
warp ดูประตูใน Nether ว่ามัน warp หรือเปล่าไปดูกันดีกว่า
เนี่ยวาร์ปมาเจอหมู่บ้านพอดีเลย
ใช่หรอเดี๋ยวเราลอง warp ไปดูประตู Nether ว่ามันจะ warp หรือเปล่าทุกคนมาครับทุกคนตอนนี้ผมลอง game mode 1แล้วก็เข้าประตู Nether เอ้าใคร
อ้าว
warp ผมเอ้าอ๋อ มัน warp ไปนู่นเลยทุกคนมัน warp ออกแบบไปเลยอะเดี๋ยวเราผมออกประตู Nether ได้เผื่อมันเข้าประตู Nether เมื่อกี้อ่ะลอง warp Nether นะอ้าวแล้วเราเข้าสู่โลกจริงเลยทุกคน
ใช่
อ้าวกลับมาโลกจริงแล้วหรอ
อันนี้ผมเจอหมู่บ้าน NPC เมื่อกี้แน่เลยใช่ไหมโอเคน่าใช่อ่ะใช่แหละโอเคครับก็เจอใหม่คลิปหน้ากันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่องไซโคดาเฟลเคคุณด้วยนะบ๊ายบายครับทุกคนโอ้โ
บ๊า
บ
หอย่าลืมกระทื
ยบายครับ
าย
บไลค์นะกระทืบไลค์